พออีกแล้ว เขารู้สึกเปราะบางเดอบางตัวสิเชดี
Ouais.
คนที่รักล้าง ไกลมันเจ็บไม่นานดีลาลาลาอีพ่อเอ้ย
Ah non, j'en ai pas ça. Ah, d'accord.
คนไม่รัก ใกล้กันช้ำใจยิ่งกว่า
Moi, je suis bloqué. Je suis tout bloqué.
ค่าน้ำแต่พอหนทางทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เก็บสักเท่าไร ก็ต้องรับมา อีกนานนานเท่าไรใจจึงจะจบ จบไปไปไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตาเย็นชากันอยู่
C'est mauvais.
ว่าเห็ดโกนโคกใหญ่พี่น้องเดี๋ยวข่อยพาหมูเจ้าไปเบิ่งเห็นว่า เห็ดโกนโคกสามอันพะนะพี่น้อง
Faire un tour là-bas.
อย่างงามเลยพะนะ ให้ลองพ่อ เฮ้ยโบอย่างงามเลย ต้องใส่ถุงมือพี่น้องน้ำเจาะเดี๋ยวใหญ่ตัวไปแต่ทาง
Ah oui, il y en a un.
เอาฮะนี่นะพี่น้องใบไม้ปกเนาะ
Deux même.
สอง
Un qui est caché ici aussi. Ce sont les animaux, il y en a un qui doit avoir fait, euh, ses besoins pas loin. Il y en a un qui a fait caca quelque part. <laughs> Non, j'enlève les... Ah non, ça c'est plein.
พี่น้อง ฮอน เออ <laughs> มีหลาย <laughs> มานมานมาน <coughs> โอ้ยขอแต่ไอใส่ผัวอยู่นี่แหละ I love you นะ <laughs> ไอใส่ไอใส่พี่หานขอกระซิบ บอกแล้วตลอดว่า I love you <laughs> พี่น้องด่างธรรมศาสตร์ว่ะ อยู่นี่เด้อเนี่ยอยู่ข้างทางข้างทางป่าเห็ดพะนะใบไม้ด่างด่างธรรมชาตินะคะนี่ ด่างบ่ได้เอาน้ำมันให้ตือใส่เด้ พุ่นน่ะเต็มอยู่ใบไม้ด่าง ด่างธรรมชาติ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบ้าน นี่หมู่บ้านเขาอยู่เป็นจังซี่ ผู้ใดซื้ออยู่นี่คือสิดีเนาะ อย่างมาป่าเห็ดเนาะ คนซื้อบ้านอยู่เราป่าเห็ดนี่มาเก็บเห็ดคือข่อยบ่ฮะ ต้องไปถามเขาเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมันต้องข่อยสิพาขามคลองไป ขามคลองเมียบ้านพี่น้องได้แล้วได้ในทุ่งโอโยน่ะ ได้สุปแล้ว ป่านนี้ก็สิขามคลองพี่น้องลักข้ามคลอง ข้ามคลองพี่น้อง ลองเบิ่ง ข้ามคลองหาฟัง คือมันแท้เป็นบ่มันแล้วพี่น้องมันของหมักเนาะ ของหมักยังกับมันนั่นนั่นละ
Non, ça paraît être mieux quand même, on va pas passer.
ฮะ อ่าไปบ่ได้พะนะเปลี่ยนหมองพี่น้องเปลี่ยนหมอง
Attention, ça pique très fort, ça.
ข้ามคลอง อ่า
Attention.
มาพี่น้องมุกข่อยหมุนปลาเบิ่งมีแต่น้ำ ไปอย่างดีๆได้พอ
Pas que des très fort aussi.
วีวีเชย อืมระวังมืนได้พะนะ เราไปก่อนข่อยนะ ผู้เบิกทางพี่น้อง พี่หานเบิกทาง ระวังน้ำด้วยพะนะ แล้วก็เราก็บอกว่าระวังมืนด้วยพะนะ มือหนึ่งถือกล่อง เฮ้า บัดนี้ น้ำกับก้อกระเป๋าบัดนี้ เรานั่งถ่าบายข่อยพี่น้อง ถ่าจับมือ เนาะข่อยสิเอาสภาพที่ว่าข่อยลงให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ หมู่ข่อยอยู่จังได เหมือน เหมือนพี่หานสิหับกล่องข่อยบ่หับคน <laughs> กูเอากล่องที่ตกน้ำ เอาลุ่นลุ่นลุ่น อืมนี่ เอาพอเอาใหม่ไปไป อ่าล่ะ จับมือจับมือพี่น้อง จับมือเธอเดินร่วมทาง อย่าให้เธอตกน้ำเด้อพี่หาน ไปแล้วแม่ฮักสิเชย มึงพี่น้องมือตกคอยหมุน ขากวะเอา ทางอ่ะ ป่าหกอ่ะ อึบอึบแม่สิเชย เราดึงออกข่อยตัว โอ้นะป้ามาเอาฟืนเด้อพี่น้อง ป่ะข่อยสิพาหมู่เจ้าหยางเมียบ้านบัดที่นี้ สิพา เบิ่งเลาะหมู่บ้านเนาะ คันพาเลาะหมู่บ้านก็แสดงว่า <laughs> สิได้มาอีกบ่ ว่ามันสิรอปีหน้าติเออสิรอปีหน้า มึงใบใหม่สีทอง ป่ะพาเบิ่งเลาะหมู่บ้าน บรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องจ้า อันนี้เฮ็ดได้หยังนี่ ตาแนมเบิ่งตาเห็ดนั่นล่ะข่อยก็ได้ เห็นบ่ ได้ถุงโอโยได้พี่น้องถุงโอโย ข่อยสิพาเบิ่งดอกอ้อสารคามเด้อเข้าใจ ดอกอ้อฝรั่งอุ้ยล้างตีนนะพ่อพ่อพ่อเนี่ยตัวเย่ละบด ล้างตีนนะพี่น้องล้างตีน เล่นน้ำบ้านเฮาเนาะ เหยียบทางใจเจ้าของเจ้าบาทเลย <laughs> เบิ่งอากาศเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหนาวแล้วพี่น้องจ้า บายบายเด้อป่าเห็ดขอบคุณหลายๆนะ บรรยากาศพี่น้อง นี่บ้านหลังนี้ที่จะคอยไปสิมาซื้อแต่มันไกลรถบาทก็เลยบ่ซื้อ ซื้อย้อนหยังจากซื้อย้อนหยังย้อนรถมันติดอ่ะ มันติดป่าปะนะพี่น้องแต่ลูกเต่าไกลรถหม่องรถบาทไปลองลองเรียนของพี่น้องงามบ่ หมู่บ้านข่อยถนนถนนบ้านข่อยได้นี่ นี่ดอกเล้าดอกเล้าสารคาม ดอกอ้อ บางนี่ว่าจะจะเห็นบ่ดอกอ้อ ดอกอ้อฝรั่ง หนาวก็บ่ตาย เงียบเงียบพี่น้อง ช่างเงียบซะเหลือเกิน หมอกก็มีบ่ต้องไปหาหมอกไกลได้บ่ต้องการพูดทับเบิกได้อย่างนี้ นี่เอาดอกเหล้า นี่ว่าใจดอกเหล้างามบ่ ดอกอ้อสารคาม ให้ลูกมัน เฮ้ยพี่หาดินฮะ ไอ้ตั้งใช้ได้จะเสียออกเคยตุงปลื้อ บรรยากาศพี่น้องจ้า เวลานี้ตื่นไปเนาะ พ่อแม่รักเขาป่า ลูกพ่อท่านได้ตื่น พ่อแม่พากันมีแห้งในป่า นี่ อันนี้ถนนหมู่บ้านข่อยพี่น้องจ้า แม่นบ้านนี้มีหอกกอไผ่ เงียบเงียบพี่น้องนี่สิละนานเอาเงียบขนาด มีแต่ข่อยกับพี่หานสองคนอย่างงอมๆอยู่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะพี่น้อง อันนี้ต้นหัวงอกต้นนี้ไหมหัวงอกหยอกสาวเนี่ย บ้านฝรั่ง บ้านฝรั่ง รถฝรั่งมีซัมบาปี อันนี้ใบด่างพี่น้องใบด่างเห็นใบด่างบ่ เล่นน้ำก่อนพี่น้อง เหยียบใส่เจ้าของเนาะ <laughs> ทางบ้านหลังนี้เฮ็ดซุ่ม ช่วงที่ว่าฮาโลวีนตอนเมลานี่หน่อยๆข่อยพา เด็กน้อยมาหาขอลูกอมอยู่แถวนี้เป็นผีหลอกข่อยเป็นผีหลอก กับเด็กน้อยม่วนหลายขายแล้วบ้านหลังนี้ขายครับพี่น้อง ขายแล้วบ้านหลังงามสิเป็นจะขายไปใส่เนาะ บ้านหลังงาม อันนี้ทางบ้านหมู่เมลานี่ อันนี้ถนนบ้านข่อยได้อพี่น้อง ถนนสายนี้ แถวหมู่บ้าน เส้นตะคอนมาแล้วบ้านหลังนี้ เอาของขวัญมาให้แล้ว โอ้ยต้องเฮ็ดแต่นั่นแล้วต้นคริสต์มาสแล้วก็เมลานี่ แต่ สิลงไปหาลูกชายคริสต์มาส ลงไปบ้านยา แวะลูกชายก่อนก็ไปหาบัญญา ป้า ปีนี้คือเดินทางดีแท้บ่ค่อยไหม อันนี้งามเนาะป่อเลเบ้นะเซลาสิ ให้ พาเราหมู่บ้านเด้อพี่น้อง มาป่าก็เลยถือโอกาส อย่างเลาะถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งนำอยากได้คลิปก็ว่าโลดไม่ใหญ่กลมเหมือนสิว่าเด้เออก็น้ำกันนั่นแหละพี่น้องจ้า พี่หานนี้ <laughs> จะมองไทยเป็นไว้สงกเกอ พี่หานยิ้มมันไทยเอาหยัง อันบ่กล้าปากดอกพี่น้องจังซั่นดอกผัวเมียกันไหม แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดคันบ่ผิดไผอะ ถ้าเขาตั้งใจเบิ่งแท้ๆมีแต่บ้านหลังงามๆเด้พี่น้องอันนี้โซนถนนข่อยอีกโซนหนึ่งมู่มู่ทางพุ่นยังไงค่ะ เดี๋ยวข่อยสิเอาอัน มองเงินสาที่ข่อยออกไปแลน ไปแลนซุมื้อ แต่ช่วงที่บ่มีอัน อันงัวใหญ่ข่อยสิออกไปแลนทุกมื้อจนมีงัวใหญ่ข่อยออกกำลังกายอยู่เฮียนทุกมื้อ บรรยากาศให้เบิ่ง อุ้ยอันนี้บ้านนี้เป็นไม้พี่น้องคล้ายๆบ้านข่อยเลย นี่ทางข่อยแลน ย่องเยาะย่องเยาะย่องเยาะสู้เศร้าล่ะเนี่ย ไปส่งเวลานี่แล้วก็แล่นมาเนี่ย ตะกี้เนาะเดี๋ยวเห็นคนแล่นว่าเขาบ่มีเวียกแต่พะนะเขาออกกำลังกายบ่ฮู้แต่สมัยเจ้าของร่างกายสมัยละอ่อนไหม อุ้ย นกปีชง
C'est tourterelle, ça.
อ๋อตกตัวเห็นตกตัวเห็นอ๋อนกเขา นะพี่น้อง หมู่บ้านปักใหญ่
Mais
ได้หม่องเขา อยู่
manger par là, c'est pour ça qu'ils sont là.
ว่าอีดอนนามองเช อันนกกันกระจอกพี่น้อง นกจอกเพิ่นเอาแนวกินให้ฝรั่งดีดีเด้เพิ่นสิเอาแนวกินนี่นี่นี่แนวกินให้นกจอกพ่อไอ้ทรงลามองเช ละ ละ
Ah oui, t'as raison.
ว่า อันนี้เป็นอันนี้เป็นหมู่บ้านที่ว่าเขาหลวงเขาให้อยู่นะพี่น้องดีดี หลวงที่ว่าซุ่มที่ว่าหมู่ที่เพิ่นรายได้หน่อยเพิ่นก็มาอยู่บ้านหลวง หลวงซอยตัว หลวงซอยคน อันนี้ก็ทางไปศาล แล้วก็ส่วนข้างหลังศาเป็นหม่องหมู่บ้านน่ะซอยคนพี่น้อง นี่วนไปนินถนนบ้านข่อย เป็นจังซี่วันอาทิตย์ คนวันนี้ไปไสวันนี้อากาศเลยเป็น อากาศมันเงียบเงียบเงาเงาบ่เหงาดอก ไม่หมากนี่หมากหยัง สิเหงาจังใดเด็กเขาป่ามีแห้งเนาะข่อยก็ได้ แต่ว่าเอ่อถ้าบ่ชินเขาก็สิว่าเงียบเนาะพี่น้อง นี่มาฮอดบ้านเจ้าของแล้ว อันนี้อันนี้คือกันอันนี้บ้านหลวงเนี่ยพี่น้องหลวงเพิ่นซอยดีดี
C'est souvent.
นี่อันนี้ทางไปสานี่ ทางไปสา อันนี้บ้านข้างกัน ใบไม้สีทองสวยไหมคะพี่น้องจ๋า สวยวะ แม่ไปในคอยกระชิได้กวดอีกแล้วอันนี้บ้านข้างกันพี่น้องสวยวะ มาแล้วมาฮอดเมลานีแล้วเมลานีตื่นยังเอ่ย ตื่นยังเอ่ยเมลานี ต้นไม้สีทอง นี่ ฮอดแล้วพี่น้อง ถึงบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้วค่ะ บายบายจุ๊บๆพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณกดติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ บายบาย จุ๊บจุ๊บพี่น้องจ๋าได้มาแล้วได้เปียเบลอหรือว่าตีนม่วงเนาะมันสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเตรียมตัวล่างก็สิเอาไปซุปอันนี้เอาไปฝากกันนั่นพี่น้องเอาไปฝากกับหมู่พิหารเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะ ให้เพิ่นไปผัดใส่ไข่ คิดว่า สุดท้ายของปีนี้แท้ไป <laughs> เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อบ๊ายบายจุ๊บๆ